คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาเติมยางนะคะ เพราะว่ายางแบนนะคะ ยางแบนจอดนานไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ จะเป็นคันที่ รีวิวต่อไปนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะมีไดชาร์จไดสตาร์ทนะคะ ในตัวเลยนะคะ มีไดชาร์จไดสตาร์ทนะคะ บิดหมุนกุญแจได้นะคะ ระบบไฟครบนะคะ คันนี้ระบบไฟครบนะคะ กระบะเปิดได้3ด้านนะคะแหนบชั้นครึ่งนะคะ ตัวนี้แถมให้ก็คือเป็นมีไดชาร์จไดสตาร์ทนะคะ แหนบชั้นครึ่งนะคะ เปิดได้3ด้านนะคะ นะคะ เดี๋ยวออกมา ใส่เครื่องนะคะ วันนี้เอาเครื่องมาใส่ทดลองก่อนนะคะ แล้วก็จะต้องเติมยางนะคะ ยางแบนทั้ง4ข้างเลยนะคะ เช็คระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้4เกียร์เดินหน้านะคะ เกียร์5ถอยนะคะ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ อันนี้ยางเอามาเปลี่ยนก็คือ ยางเสียหมดนะคะ ก็เลยต้อง หายางมาใส่ก่อนนะคะ ยางแบนหมดเลย4ข้างนะคะ อันนี้ก็ test นะคะ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะคะ แล้วก็เกียร์ถอยนะคะ เดี๋ยวรอ ใส่ไฟหน้านะคะ ใส่ไฟหน้าแล้วก็ระบบไฟนะคะ ก็คือเดินให้ลูกค้านะคะคันนี้ราคา 49,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นนะคะ เดือนกรกฎานะคะ แถมทำกระบะให้นะคะ เป็นไม้ใหม่นะคะ เปิดได้3ด้านนะคะ แล้วก็มีระบบไดชาร์จไดสตาร์ทนะคะ กระบะยาวนะคะ ตัวนี้น่าจะยาว2เมตร2เมตร80ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ
ได้ทำกระบะเหล็กเนาะ เราทำแล้วก็ตีราคาบวกไว้เอา ลองทำ เพราะว่ายังไม่เคยดูสักหน่อย